อะไรคะคุณป้าหนูชื่อว่าอะไรคะ
ชื่อชื่อ
ชื่อ
ชื่อไม่ได้
ชื่อ
ป้าป้าบอกหนูมาหนูชื่ออะไรป้าบอกหนูมา
จุ๋มจุ๋มจุ๋ม
ลองนึกก่อนลองนึกก่อน ชื่ออะไรชื่ออะไรเดี๋ยวเดี๋ยวหนูเลี้ยงเอง
ใครไม่รู้แต่ว่าป้าป้า
เดี๋ยวหนูเลี้ยงหนังไก่
ป้ารู้แต่ว่าเป็น
เอางี้เอางี้ป้าป้าเห็นหนูที่ไหนป้าเห็นหนูที่ไหน
ชุดส้มชุดส้มป้าชุดส้ม
ชุดส้มชุดส้มชุดส้มเรียกหนูอะไรมาก็ได้ที่ป้าเห็นหนูแล้วอยากจะเรียกอ่ะ
นึกไม่ออกอะตอนเนี้ย
อีเด็กปากหมา ไม่ใช่
เ
เออป้า
มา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 
อ่า
มามาถ่ายรูปด้วยกันแล้วเออ
ป้าเรียกหนูก็เรียกหนูเรียกอะไรดี
อ่าถ่ายรูปถ่ายรูปนะจ้า
หนูหนูเป็นใครหนูเป็นใคร
อ่า ป้านึกไม่ออกจริงๆไง
ชื่ออะไร
ชื่ออะไร
ป้านึกชื่อไม่ออก
แต่ป้าแต่หนูชอบใส่ชุดสีส้มใช่ไหม
ใช่ใช่
เออ นี่ป้า
หนูชอบหนูชอบร้องเรียนการเมือง
เอ
เออ
อ่า
อ
ป้าป้าป้าแป๊บ
แค่นี้แหละ
อ่ะอันนี้
นึงป้าถ้าเรียกป้าเรียกหนูถูกเนี่ยหนูให้หนังไก่กับเนี่ยเห็ดทอดป้าไปกินฟรีเลย
ป้าไม่เอาลูกป้าป้าป้าอายุเยอะแล้วกินไม่ได้
หนูอยากให้ลูกลูกหลานป้าที่บ้านไง
ที่บ้านที่บ้าน
ไม่มีอ่ะ
โอ้โห
ไม่มีอีก
เนาะ
ไม่มีอีก
เขาอยู่กับหอพักกันหมด
แล้วป้าอยู่กับใคร
อยู่เนี่ยอยู่บางใหญ่นี่แหละป้าทำงานอยู่กองบังคับคดี
อ๋อ อ๋อ
อ๋ออยู่กองบังคับคดีอ่ะแล้วคุณหนีหน่อยนะ
เขาบังคับคดีพี่อยู่
ตายแล้วเจอกูใส่ชุดส้มแล้วบอกว่าทำงานอยู่กองบังคับคดี
เขาเพ่งเล็งคุณ